น้ำล้างจานล้างถ้วยได้ไหมคะ ไม่ได้ค่ะ น้ำล้างจานก็คือเอาไว้ล้างจาน ถ้าจะล้างถ้วยก็ต้องใช้น้ำล้างถ้วย เข้าใจไหมคะ ถุงหูหิ้ว แต่ทำไมใช้มือหิ้ว ถุงหูหิ้วทำไมใช้มือหิ้ว เออว่ะ อ่ะ ถุงหูหิ้ว ถุงหูหิ้ว
วิธีส่งสัญญาณให้คนที่เราชอบ ให้เราหันไปมองเขา มองขยี้ ให้เขารู้สึกตัว ส่งยิ้มหวานไปหนึ่งที พร้อมกับพริบตาปริบๆ เขาหันมามองคุณ ให้คุณรีบมองต่ำ และมองสบสายตาเขาอีกครั้ง เขามองคุณอยู่ ให้รีบมองหนี และหันมาดูเขาอีกที ทำให้เขาสนใจ เต้นกระตุกไหล่ ฉีกยิ้มให้เขาหนึ่งที เขาหันมาหาคุณแล้ว ให้คุณรีบหลับตา หยุดลืมตา มองเขา ส่งจุ๊บ จุ๊บแรงกว่านั้น เขามองคุณอีกครั้ง เต้นให้แรงกว่าเดิม และปล่อยเขาไปเถอะ คุณไม่ปกติหรอก